ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะที่กำลังติดตามรับชมและก็รับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ตอนนี้เด้อค่ะ ค่ะมื้อนี้ล็อกกิ๊กจะมีแนวทางรัฐบาลไทยเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะ เอามาให้เบิ่งเป็นแนวทางในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้เนาะค่ะ ก่อนอื่นก็ล็อกกิ๊กก็กราบขอบพระคุณ FC ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่แล้วก็คนเก่าเนาะค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามคอมเมนต์ให้ล็อกกิ๊กอยู่ตลอดเวลาเนาะค่ะ บางที่อาจจะอ่านชื่อจำชื่อเพิ่นบ่ได้เนาะแต่รู้ว่าเป็น FC ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ถึงบางคนอาจจะบ่ได้มาคอมเมนต์เนาะก็กราบขอบพระคุณเด้อค่ะ รู้อยู่ว่าค่ะว่ากำลังติดตามรับชมแล้วก็เบิ่งของเลขล็อกกิ๊กอยู่ แล้วก็อาจจะเป็นของเซียนเซียนอื่นเนาะเข้ามาติดตามของเซียนอื่นด้วยกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะถ้าบ่มี FC ก็คงจะบ่มีช่องล็อกกิ๊กอยู่ตอนนี้เนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ ค่ะตัวเลขทุกตัวเนาะค่ะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเนาะค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันก่อนเนาะว่างวดที่แล้วสำหรับตัวเลขแนวทางวันที่ 16 ที่ผ่านมาเนาะ 16 ตุลาคม ออก 00 เนาะค่ะเลข 00 มาดีบ่ว่าสิเป็นลาวแล้วก็รัฐบาลไทยเนาะออกมา 00 หงายท้องหงายเงิบกันหลายเติบอยู่ค่ะสำหรับ 00 เนาะค่ะออกล่างล็อกกิ๊กก็ให้มาทั้งบนแล้วก็ล่างเนาะค่ะ ล่างสำหรับวิ่งตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะ วิ่งรูดบนล่าง ผู้ใดติดตามหรือมักแนวทางรัฐบาลไทยของล็อกกิ๊กอยู่ก็อาจจะได้นำล็อกกิ๊กอยู่ไม่มากก็น้อยเนาะวิ่งรูดก็อาจจะบ่ได้หลายเนาะค่ะแต่ก็ถือว่าไม่หลุดเนาะค่ะสำหรับรัฐบาลไทยวันที่นี่บนเนาะค่ะบนให้บนมันออก 962ล็อกกิ๊กผันเน้นล่างเนาะค่ะล่างให้เน้นล่างออกบนเนาะค่ะสำหรับเลขบนวิ่ง 6 ของล็อกกิ๊กเนาะวิ่ง 6ก็จะพลาดไปตรงที่ว่าเน้นเจาะให้บ่ถึกหม่องเนาะมันออกบน แต่ว่ามาเน้นล่างให้ แต่ว่าวิ่ง 0เนาะค่ะวิ่ง 0เน้นทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทาง 00 เนาะงวด 00 มีจักมีผู้ใดได้บ่บุนี่แต่ล็อกกิ๊กก็ยังหลงยังลืมว่ามันเจ้าของอันเอาไว้ก็บ่ได้เอาเนาะค่ะสำหรับลอตเตอรี่ก็เลย บ่เป็นหยังเนาะ งวดนี้เอาใหม่ สำหรับงวดหน้าเนาะ งวดหน้ามาแล้ววันที่ 1 หวยออกวันที่ 1 เนาะ รัฐบาลไทย คือเก่าค่ะ เอามาพร้อมกับสูตรตัดแล้วก็สูตรเต็มเนาะเบิ่งสูตรเต็มเทียบเคียงกันก่อนเนาะสำหรับงวดเก่า อันนี้งวดใหม่เนาะ ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยเด้อค่ะ ฝากไว้เป็นแนวทางอีกหนึ่งแนวทางของล็อกกิ๊กเนาะค่ะ ตัวเลขอาจจะน้อยไปน้อยนึงจากว่ามื้อนี้จั่งใดจั่งเขียนน้อยคักน้อยแน่ กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ถ้าตัวเลขมันเล็กไป เดี๋ยวล็อกกิ๊กก็สิอ่านให้ฟังคือเก่าค่ะ หยุดไว้แล้วก็ซูมเอาเนาะค่ะ ไว้ถ้าเขียนไว้ก็ได้เนาะสำหรับถ้ามันน้อยเกินไปเนาะ ตัวเลขแนวทาง วิ่งบนนะคะ วิ่งบนมี7 7กับ9 สองตัวสี่หางมี71มี71 72 91 92นะคะ เน้นเจาะล็อกกิ๊กก็จะมี71กับ91สามตัวเนาะค่ะสามตัวสามหาง มี197 297 271ค่ะ ส่วนล่างเนาะ ส่วนล่าง มี3กับ4เอ้ย3กับ7เนาะค่ะ วิ่งไผมักบนมักล่างหรือบ่มักนำล็อกกิ๊กอยากจับใส่กันก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ เพื่อดวงไผสิ้นมันเนาะ ดวงใครสิ้นมัน ล็อกกิ๊กก็สิมีหน้าที่เอามาเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแยงเนาะ ล่างมี3กับ7นะคะสองตัวสองตัวสี่หางเนาะมี31 32 71แล้วก็72เนาะค่ะสำหรับล่างของรัฐบาลไทยเลขล็อกกิ๊กเนาะ วิ่งบนวิ่งล่าง แยกบนแยกล่างให้มักนำล็อกกิ๊กก็จัดเด้อ แนวทางตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยนะคะมาเบิ่งสูตรตัดเผื่อใครอยากให้ล็อกกิ๊กตัดให้เนาะ มักก็จัดเนาะค่ะท่านบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ จับเองก็ได้พอไปเป็นแนวทางเนาะค่ะสำหรับคนทุนน้อย เบิ่งตัวเลขแนวทางเทียบเคียงกันเนาะสูตรเต็มนี่เป็นสูตรตัดเนาะค่ะ สูตรตัด สูตรตัดบนล่างเนาะค่ะวิ่ง7มักอยู่เด้อค่ะ7ก็ได้ล็อกกิ๊กก็มักอยู่7สูตรคำนวณเนาะค่ะสามตัวเนาะค่ะมี9 7 1สองตัวก็มี71 72แล้วก็91เนาะค่ะขอให้มาเด้อรัฐบาลไทยแก้มืออีก ขอให้ปังต่องวด สำหรับรัฐบาลไทยเลขล็อคกิ๊กเนาะค่ะ สูตรตัด มักกะจัดเนาะค่ะ เอาไปเป็นแนวทางเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุด ถ้าบ่เข้าบ่ปังล็อคกิ๊กก็กราบขอโทษขออภัยสำหรับ FC แฟนคลับของล็อคกิ๊กหลายๆเนาะค่ะ เอาไว้ให้แคปหน้าจอเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของเลขล็อคกิ๊กเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะล็อคกิ๊กก็กราบขอบพระคุณ FC ทั้งใหม่และก็เก่าเนาะที่ยังติดตามแล้วก็ให้ความเอ็นดูโดยการรับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาสวัสดี เข้ามาให้กำลังใจทุกสิ่งทุกอย่างนะคะกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ขอให้ FC ทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดีหมานบ่ว่าสิเป็นลาวบ่ว่าสิเป็นรัฐบาลไทย ขอให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะล็อกกี้ก็ฝากไว้ด้วยเด้อ ฝากไว้ไปเป็นแนวทางอีกแน่ กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ